สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่านะคะ เนื่องจากว่าหลายคนเนี่ยมีความเป็นห่วงมากว่าเกิดอะไรขึ้น จากคนปกติ คือทำงานปกติเดินปกติเลยนะคะ ก็เป็นอุทาหรณ์ให้หลายๆคนที่ทำงานค่อนข้างจะหนัก แล้วก็โรคนี้มันเป็นโรคที่ไม่ใช่แค่ทำงานหนักใครก็เกิดได้ เพราะฉะนั้นเราต้องระวังตัวให้มากๆ ไม่ให้ติดเชื้อ หรือว่าพักผ่อนน้อย หรือว่าคนที่เป็นเบาหวาน ซึ่งคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยเป็นได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็คนที่พักผ่อนน้อย แล้วก็เกิดจากอาการติดเชื้อ ใครที่แบบเป็นพวกงูสวัดหรือว่าติดเชื้อต่างๆนะคะ โอเล่าเรื่องของโอก่อนเนาะ ก่อนหน้านี้ที่โอจะเป็นเตือนนะคะ ซึ่งตัวเองก็ไม่ได้รู้เรื่องมาก่อนว่าเริ่มมีอาการแล้วเป็นแล้วยังไม่เข้าใจนะคะ ประมาณก่อนที่จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ 3 วันก่อนเนี่ยรู้สึกว่าลิ้นจะชานะคะ ลิ้นชาก็อาจจะเริ่มเตือนแล้ว แต่ด้วยเราเองอะไม่รู้แล้วก็ไม่มีประสบการณ์ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นแบบนี้ลองนะคะ ปรึกษาแพทย์ปรึกษาหมอ หรือว่าลองไปสแกนดูนะคะ เผื่อว่าเราจะรู้ก่อน มันก็อาจจะรักษาได้ทัน อย่างโอเนี่ยถือว่าก็มาเร็วเหมือนกันนะคะ พอรู้ว่าอาการเป็นปุ๊บก็มาเลย ตอนนี้คือปากเบี้ยวมากๆนะคะ เวลาพูดเนี่ยค่อนข้างจะฝืนมากเลยนะคะ แต่ว่าเป็นโรคที่รักษาได้หายนะคะ ไม่ได้ว่าเป็นแบบตลอดชีวิต อาจจะใช้เวลา 2 อาทิตย์เร็วสุดนะคะ ช้าสุดก็ 3 เดือน 4 เดือน หรือว่าครึ่งปีก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าคือตอนนี้เริ่มแรกเลยนะคะที่เริ่มรู้ตัวคือเรื่องของลิ้นชา แต่ก็ไม่ได้สังเกตอะไร ผ่านมา 3-4 วันก็ยังคิดว่าอาจจะเกิดจากเราไม่ค่อยสบาย หรือว่ากินอาหารแล้วรู้รสชาติไม่เหมือนไม่ชอบหรือเปล่า ก็ไม่ได้เอะใจในเรื่องนี้เลยนะคะ แล้วก็พอต่อมาเมื่อวานนะคะ เราไปชลบุรีกันนะคะ กับครอบครัว ตั้งแต่ตื่นเช้ามาเนี่ยคือปกติทุกอย่าง แต่เริ่มมีอาการคือปวดหัว ซึ่งการปวดหัวเนี่ยมันเป็นบ่อยอยู่แล้ว ก็เลยยังไม่ได้สังเกตอะไรนะคะ ทีนี้ไปนั่งกินข้าวกับครอบครัวที่ชลบุรีร้านอาหารแห่งหนึ่ง ประมาณ6 โมงกว่า แล้วก็มีการถ่ายรูปเซลฟี่ต่างๆ แต่ก็เริ่มเอะใจว่า เอ๊ะ ทำไมวันนี้ตาข้างเนี้ยเวลาถ่ายรูปคือมันจะเล็กลง มันไม่ปกติ ก็ยังเข้าใจแล้วพูดกับตัวเองว่าน่าจะง่วงนอนหรือเปล่า ก็กินข้าวเสร็จอะไรเสร็จก็เดินเล่น ก็ยังไม่เป็นอะไร แต่พอขึ้นรถมาได้ประมาณ6 โมงกว่าทุ่มหนึ่งนะคะ เริ่มมีตาตรงเนี้ยกระตุกตลอดเลย กระตุกแบบไม่หยุดเลย ก็บอกคนที่บ้านว่าตากระตุก ก็ยังคุยกันหลายเรื่องว่าอาจจะโชคลาภอะไรก็คิดไปทางนั้นนะคะ แต่พอมาที่บ้านก็ทักว่า เอ๊ะทำไมตาข้างเนี้ย มันลงแบบนี้ แล้วทำไมข้างนี้ไม่ลงนะคะ โอก็ยังไม่เอะใจก็คือเป็นคนแข็งแรงปกติอยู่แล้ว ก็ยังเข้าใจว่าตาที่เป็นแบบนี้เกิดจากความง่วงของเราที่การเดินทางไกลนะคะ ก็ ประมาณทุ่มกว่าประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มเนี่ยถึงบ้านแล้วก็ที่บ้านก็ทักกัน พอสักพักก็ไปอาบน้ำตอนทักก็ไม่ได้สนใจคิดว่าง่วงนอน อพอไปอาบน้ำเนี่ยแปรงฟันแล้วเราจะบ้วนน้ำหรือว่าอมน้ำเนี่ย เนี่ยเห็นไหมมีช่อง น้ำมันปิ้นออกก็เอ๊ะเริ่มแบบมันไม่ใช่เหมือนที่เราเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ ก็พอส่องกระจกก็เริ่มสังเกตแล้วอะตาไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเนี่ยเห็นไหมคะ เป็นแบบนี้ปากตอนแรกไม่เบี้ยวขนาดนี้นะคะ มันก็เริ่มแบบว่า อมน้ำขึ้นอีกอมน้ำให้เยอะกว่าเดิมอีกแล้ว พยายามเป่ามันเป่าไม่ได้ ก็พยายามลองทำแบบ นี่ค่ะเป่าไม่ได้ ก็รีบออกมาหาครอบครัวนะคะ ก็บอกว่าเนี่ยมันแปลกหรือเปล่าลองช่วยดูหน่อย ที่ว่านะน่ารักมากๆเลยนะคะ คือ โอต้องขอบคุณเลย โอมีครอบครัวที่ดีมากๆ ที่คอย support ดูแล เป็นอย่างดีนะคะ รีบ พามาหาหมอ พอมาถึงโรงพยาบาลเนี่ย คุณหมอก็รีบสแกนสมองก่อนเขากลัวเรื่องของ stroke นะคะ ในเรื่องของการกระทบ กับสมอง ถ้าเกิดมันเป็นแบบนั้น คือถือว่ามันเป็นเรื่องใหญ่นะคะ ทีนี้พอสแกนแล้วก็ต้องรอหมอนะคะ พอสแกนแล้วเราต้องรอหมอ รอผลประมาณชั่วโมงหนึ่ง ผลสรุปก็คือหมอบอกว่าเท่าที่ดูเนี่ยยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับสมอง น่าจะเกี่ยวข้องกับระบบประสาทหรือเปล่า ก็ให้ไปพักที่โรงพยาบาลเฝ้าดูอาการ สักประมาณตี 4พยาบาลเขาก็จะเข้าตรวจเรื่อยๆเขาบอกว่าอาการเริ่มแย่ขึ้นเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ ตอนแรกมันไม่ขนาดนี้นะคะ พอเริ่มแย่ขึ้นเนี่ย พยาบาลเขาก็ปรึกษากับคุณหมอ หมอบอกว่าต้องเข้าห้อง ICU ด่วนนะคะ พอเข้าห้อง ICU ก็ มันทำอะไรมากไม่ได้ เพราะว่าตอนนั้นไม่มีหมอเฉพาะทางที่โรงพยาบาลเปาโล นะคะ เพราะมันเป็นวันหยุดของหมอพอดี ก็ได้แต่รอใส่น้ำเกลือ แล้วก็เขาก็ทำตามกระบวนการนี่แหละเฝ้าดูอาการอาการก็เริ่มหนักขึ้น นะคะพอตื่นเช้ามาเนี่ยทางโรงพยาบาลก็พยายามประสานกับโรงพยาบาลในเครือ เพื่อให้มาพบกับหมอเฉพาะทางนะคะพอได้มาถึงโรงพยาบาลที่พญาไทหมอก็รีบนะคะดู ตอนแรกโรงพยาบาลเดิมส่งรูปส่งวิดีโอมาหมอก็ คือประเมินไม่ได้เพราะว่าอาการก็ไม่ได้เด่นชัดมากนะคะแต่ว่า พอมาถึงโรงพยาบาลพญาไทเนี่ยมันเริ่มเด่นชัดแล้วหูข้างในเริ่มปวด ก็ปากตรงเนี้ยเริ่มชาตอนแรกไม่ได้ชาขนาดนั้นเนี่ยชา แล้วก็ตาเริ่มแบบว่าถ้าเราปิดสนิทอย่างเงี้ยค่ะ คือตอนแรกที่ทุกคนน่ะ ยังประเมินอะไรไม่ได้เพราะว่าการที่ถ้าจะเป็นเส้น ประสาทอักเสบเนี่ยคือมันจะต้องครึ่งหน้ามันจะต้องเป็นพร้อมกันตาข้างนี้กับปากข้างนี้ แต่ของโอเนี่ยมาเนี่ยคือตาข้างนี้แล้วก็ปากข้างนี้ มาสรุปได้คือตอนที่มาหาหมอพอปิดตาอย่างนี้แล้วเขาพยายามลืมโอเคตาข้างนี้แข็งแรงปกติ ตาข้างนี้ควบคุมไม่ได้เนี่ยค่ะ ก็เลยสรุปได้คือว่า เส้น ประสาทอักเสบแถบหนึ่งนะคะวิธีการรักษาก็คือต้องกินยาสเตียรอยด์นะคะแล้วก็ ดูแลตัวเองนวดคือมันต้องหลายๆอย่างแล้วก็พักผ่อนพักฟื้นนะคะ แต่ว่าในครั้งนี้คือหลายๆคนเป็นห่วงเนาะโอก็อยากจะบอกว่า ถ้าเกิดว่า คือหลายคนเนาะทำงานหนักหรือว่าพักผ่อนไม่พอก็ลองดูลองอาจจะกินอาหารอย่างโอเนี่ยโอกินอาหารเสริมทุกวันอยู่แล้วก็ยังเป็นนะคะแต่ในเรื่องของการนอนของโอน้อยไหมก็ถามหมอก็ไม่ได้น้อยแต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น้อยอยู่เพราะว่าโอนอน ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งนะคะตื่นมาก็ประมาณ ตีห้ากว่าๆหรือ6 โมงนะคะเราก็ทำงานตามปกติแล้วแต่ในระหว่างที่เรานอนเนี่ยหมอถามว่านอนหลับเต็มที่ไหมก็คือนอนหลับเต็มที่ พอเรานับแล้วว่าเวลาของการนอนเนี่ยประมาณ 5-6 ชั่วโมงก็ถือว่าพอได้แต่ก็ยังน้อยไปเพราะว่าเราโหมงานหนักมากๆนะคะครั้งนี้มันก็เกิดได้หลายๆอย่างนะคะใครที่กำลังแบบว่า ทำงานหนักหรือว่าพักผ่อนไม่พอก็ลองดูนะคะนี่ก็เป็นอุทาหรณ์จากคนที่แบบว่า ปกติเริงร่าเราต้องแบบวิ่งเดินได้หน้าตาเราก็คือปกติตอนนี้มัน เป็นแบบเนี้ยคือมันก็เสียใจตรงที่เราอยู่ดีๆมันเป็นแบบนี้เลยได้ยังไงเนาะนี่ก็มาเล่านะคะอาการให้ฟัง ตอนนี้โอเพิ่งออกมาจากห้อง ICU นะคะ หมอให้นักนอนพักฟื้นที่ห้องธรรมดาก่อน แล้วถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรหรือว่าพอจะใช้ยากินแล้วก็กลับได้พรุ่งนี้คุณหมอก็จะให้กลับนะคะ ก็มาเล่าอาการให้ฟังนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ